มาแล้วครับขบวน 418 นะ ขากลับก็ช้าราวๆ7 นาทีนะวันนี้ ก็กำลังจะผ่านแถวๆที่เขากำลังสร้าง สถานีหนองแวงไร่แล้วนะชุมทางตอนนี้คนงานเริ่มมาลงแล้วนะ ตรงนู้นน่าจะได้เบาทางนะฮะ เพราะว่าเขากำลังทำงานนะ โอ้ยืนตากแดดก็ร้อนนะ <laughs> อุณหภูมิตั้ง38 องศานะ <laughs> ร้อนขาร้อนแขนไปหมดนะ <laughs> ขนาดตอนนี้4 โมงเย็นแล้วนะเนี่ย 4:13 นาทีแล้ว มาแล้วครับ ก็น่าจะได้นะตอมคันเดิมแล้ว4138นะฮะ ขับไปช้าๆนะเพราะว่าต้องเบาทางนะผ่านตรงนี้ต้องเบาทุกคันนะ